มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชายแปลกหน้าบุกสำนักสงฆ์รื้อเงินในพาน อ้างบอกมาขอน้ำกิน เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 29 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากชาวบ้านญาติโยมที่สำนักสงฆ์ไผ่สีทองหมู่ที่ 10 ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ชื่อว่านายวิชัยเกษมสุขอายุ 46 ปี บอกว่าได้มีชายแปลกหน้าบุกเข้ามาที่สำนักสงฆ์ดังกล่าวบริเวณหน้ากุฏิพระ ซึ่งเป็นสถานที่กราบไหว้พระและครั้งนี้ชายแปลกหน้าไม่ได้อะไรติดมือไปนะคะ เนื่องจากทางพระอาจารย์ธนกฤษ ฐานวีโรที่อยู่ดูแลสำนักสงฆ์ดังกล่าวได้ตะโกนผ่านกล้องวงจรปิดออกไปว่าเข้ามาทำอะไร หลังจากนั้นชายแปลกหน้าก็ค่อยเดินออกจากหน้ากุฏิพระออกไปนะคะ โดยใช้รถจักรยานยนต์สีแดงขับขี่มาภายในบริเวณสำนักสงฆ์ดังกล่าว โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตก่อนที่จะเข้ามาด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้สำนักสงฆ์ก่อนจะมาติดกล้องวงจรปิดได้มีคนร้ายเข้ามาขโมยพระเครื่องหายไปกว่า 50 องค์นะคะ พร้อมกับเงินที่ญาติโยมนำมาทำบุญ ก็จะใส่พานเอาไว้จำนวนพันกว่าบาทถูกคนร้ายขโมยไปจนหมดเกลี้ยง เหลือแค่พระเครื่องเพียงหนึ่งองค์เท่านั้น ที่คนร้ายเอาไปไม่หมด แต่ยังไม่ทราบว่าคนร้ายเป็นใครค่ะ จนกระทั่ง 26 เมษายน 2566 ทางพระอาจารย์ ธนกฤษเป็นผู้ดูแลสำนักสงฆ์ดังกล่าวได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บริเวณหน้ากุฏิพระ เพื่อหาคนร้ายที่จะเข้ามาบุกขโมยของที่สำนักสงฆ์และล่าสุด 29 เมษายน ทางพระอาจารย์เองได้ไปกิจนิมนต์ที่จังหวัดชัยนาท ทางสำนักสงฆ์ก็ไม่มีใครอยู่กระทั่งช่วง 5 โมงเย็น ทางพระอาจารย์นะคะได้เปิดกล้องวงจรปิดผ่านทางมือถือดู จังหวะนั้นเห็นชายแปลกหน้าที่ไม่ใช่ชาวบ้านในหมู่บ้าน ได้ขับรถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้ากุฏิพระแล้วก็หยิบของดูแล้วก็วาง จากนั้นขึ้นไปหน้ากุฏิแล้วก็ไปรื้อเงินที่อยู่ในพานที่ชาวบ้านทำบุญเอาไว้ แต่พานนั้นมีเพียงเหรียญไม่กี่บาทเท่านั้น เนื่องจากเคยถูกคนร้ายก่อนหน้านี้ขโมยไปหมด รวมทั้งพระเครื่องอีก 50 องค์ ซึ่งทางชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่มาก่อเหตุลักเงินกับลักพระเครื่องค่ะ จนมาครั้งนี้นะคะ ซึ่งได้ดูผ่านกล้องวงจรปิด เห็นท่าไม่ดีจึงได้ตะโกนผ่านกล้องวงจรออกไปว่าทำอะไรมาเอาอะไร ก่อนที่ทางพระอาจารย์เองจะส่งภาพจากกล้องวงจรปิดให้ชาวบ้าน มาจับตัวไว้ได้ทันเนื่องจากเวลานั้นทางพระอาจารย์อยู่จังหวัดชัยนาทล่าสุดชาวบ้านนะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมายังที่เกิดเหตุ เนื่องจากชายดังกล่าวได้อ้างกับชาวบ้านว่าเข้ามาขอน้ำดื่ม แต่ในภาพกล้องนั้นชาวบ้านดูเห็นรื้อเงินในพานไม่เห็นอ้างว่ามาขอน้ำกินอย่างที่พูดเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ